ผู้ชมครับ แม่ขาวตัวนี้นะผู้ชมครับที่ให้ลูกเป็นตัวผู้ราคาหกหมื่นที่ตาจะขายเนาะ
ครับ ฮะ
นะผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับให้ลูกเป็นลูก
เลข มันมันห่วงลูกมัน
หกหมื่นนะผู้ชมครับแล้วไอ้ตัวเล็กนั้นก็คือลูกของเขาใช่ไหมตา
ครับ
โอ้ลูกมัน มันกล้ามเนื้อดีเนาะ
มันก็อย่างนี้แหละ
มันเชื่องไหม
เชื่องครับไม่เป็นไร
คุณตาจับได้ไหม
ได้
โว้ผู้ชมครับโว้เยี่ยมจริงๆเลยโอ้ใหญ่นะตาเนาะอืมตาอีกครั้งหนึ่งครับตาอีกครั้งหนึ่งครับจับให้ดูหน่อยครับ โอเคครับผู้ชมครับนี่ คุณตาอยากจะขายราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
นี่หก
หกหมื่นเนาะถ้าผมเอาเงินหกหมื่นมาให้คนกลับบ้านได้เลยไหม นะตา
เรา ถามลูกถามหลานก่อน
แต่ว่าคุณตาตั้งใจจะขายหกหมื่นเนาะ
ครับ
สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เรามาเยี่ยมชมวิถีการเลี้ยงวัวแบบชาวบ้านนะผู้ชมครับเป็นการปล่อยวัวให้เดินกินธรรมชาติแล้วเราก็มัดไว้แล้วก็ปล่อยแล้วก็ ควบคุมมันนะผู้ชมครับแล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่ทำนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณตา
ครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
ทำอะไรครับ
ที่นี่ที่ไหนครับ
เอ่อทีนี้ตรงนี้มัน เป็นสถานที่ของไอ หมู่เก้า แต่ก่อนหมู่เก้าแต่เดี๋ยวนี้เป็นหมู่ยี่สิบ
อืมบ้านอะไรครับตา
ครับ บ้านกรอนครับ
บ้านกรอน
ครับ
ตำบล
เออเสนียงครับ
เฉนียงอำเภอ
ครับ เมือง
จังหวัด สุรินทร์ <laughs> โอเคนะคุณผู้ชมครับคุณตามีเบอร์โทรไหมครับ
ครับครับ ไม่มีมีแต่ลูกหลานอยู่ที่บ้าน
มีแต่เบอร์ลูกหลานเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจะขอให้แล้วกันนะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปไล่เรียงวัวแต่ละตัวของคุณตานะครับว่ามีลักษณะหน้าตายังไงผู้ชมครับ นะครับบริเวณตรงนี้ตาเลี้ยงวัวใช่ไหมครับ
เลี้ยงวัว
อ๋อตาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ เรื่องปีนี่สงสัย <laughs> เกือบสามสิบปีแล้ว
สามสิบปีแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
คุณตาก็ขี่มอไซค์แล้วก็เลี้ยงงี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
คุณตาภูมิใจกับอาชีพนี้ไหมครับ
ครับภูมิใจมากเลย
ทำไมถึงว่างั้นครับตา
ก็ได้อยู่ได้กินกับยอนมันเลย
ได้อยู่ได้กินก็ย้อนมันนะครับผู้ชมครับโอเคนะผู้ชมครับ
ครับ ครับครับ
คุณตาเลี้ยงวัวสายพันธุ์อะไรบ้างครับนี่
ก็ บรามันกับชาเล่
บรามันกับชาโลเล่โอ้ตัวนี้สวยจังเลยนะครับตาคุณตาจอดรถก่อนได้ไหมครับมาเดี๋ยวพาผมไปชมวัวหน่อยครับถ้างั้น
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับนี่คือวัวของคุณตานะครับมีทั้งหมดกี่ตัวครับตา
สิบ เอ็ดตัว
สิบเอ็ดตัว
ครับ
มีตัวไหนที่คุณตาอยากจะขายบ้างไหมครับ
นี่ตัวนั้นแหละ
ตัวนั้นใช่ไหมครับโอ้สวยนะผู้ชมครับตัวนั้น
ชาเล่
โอ้มันตันเนาะตาเนาะ คุณตาให้วัวกินอะไรบ้างครับ
โอ้ไม่ได้กินอะไรธรรมชาตินี่แหละครับ
อ๋อคืออย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
ก็ปล่อยไล่ไล่ไล่ทาง <laughs> ไล่ทุ่งเนาะตาเนาะ
ครับครับ
วัวตัวนี้กี่ปีแล้วครับตา
สามปี
สามปีนะผู้ชมครับวัวชาเล่เนาะ
ครับ
แม่มันตัวไหนครับตา อ๋อผู้ชมครับด้านซ้ายมือผมนี่ก็คือแม่พันธุ์ตัวนี้นะตาเนาะ
ครับครับ
ให้ลูกมาเป็นชาเล่ตัวนี้เนาะอ่ะคุณตามาครับถ้างั้น
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้คือวัวชาเล่
ครับ
นะครับ สามปีแล้วตา
ยังไม่ถึงเรา
ยังไม่ถึงสามปีใช่ไหมประมาณสามปีผสมพ่อพันธุ์อะไรครับตา
ประมาณนะครับ เอ่อเอ่อประมาณกับชาเล่นั่นแหละ
บรามันกับชาเล่ วัวสามปีนะครับ คุณตาอยากจะขายราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้
หก
หกหมื่นเนาะ
ครับ
ถ้าผมเอาเงินหกหมื่นมาให้คนกลับบ้านได้เลยไหม
<laughs>
นะตา
เราเงินถามลูกถามหลานก่อน
แต่ว่าคุณตาตั้งใจจะขายหกหมื่นเนาะอ๋อโอเคครับผู้ชมครับ
ครับ
วัวตัวนี้นะครับราคาหกหมื่นนะผู้ชมครับเป็นวัวบรามันอ๋อไม่ใช่เป็นวัวชาเล่นะครับ
เอ๊ะ ชาเล่ ครับ
สามปีเกือบจะสามปีนะตาเนาะ
เกือบเกือบเกือบแล้ว
คุณตาขาย หกหมื่นนะผู้ชมครับในราคาที่คุณตาตั้งใจไว้นะครับแต่คิดว่าจะต้องปรึกษาลูกปรึกษาหลานก่อนเนาะแต่ก็กะไว้ประมาณหกหมื่นเนาะ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าหกหมื่นก็น่าจะขายถูกต้องไหมครับ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้มันชนไหมตา
นี้ประมาทไม่ได้
ประมาทไม่ได้ใช่ไหม
ครับครับ
โอเคนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวผมให้ดูแข้งดูขานะผู้ชมครับ
ถ้า ถ้าจะ ถ้าจะคล้องไม่เป็นไรหรอกแต่ว่า
เนี่ย โอเคมันตันดีนะผู้ชมครับตัวนี้ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผู้ชมครับวัวชาเล่นะครับสวยงามมากๆนะผู้ชมครับ คุณตาตื่นมาเลี้ยงวัวตั้งแต่กี่โมงครับนี่
สองโมงกว่า
สองโมงสองโมงคือเอาออกจากคอกใช่ไหมครับ
ออกออกจากคอก
แล้วก็มาผูกไว้
มาก็มาเรื่อยๆให้กินไปเรื่อยๆไปก่อน
อ๋อ
ประมาณสามสี่โมงก็นัดไว้ในร่ม
ครับผมตอนเย็นก็เอาเข้าคอก
ครับตอนเย็นก็ปล่อยแต่อย่างนี้แหละ
พอ ครับผม
ครับ
พอถึงคอกแล้วให้มันกินอะไรต่อไหมครับ
ไม่มี
ก็อิ่มแล้วอิ่มเลย
<laughs> ใส่ ใส่แต่ไอ้นั่นแหละไอ้ไอ้อะไรเกลือแร่
อ๋อใส่เกลือได้ใช่ไหมครับ
ครับอย่างเดียว
โอ้ผู้ชมครับตัวนี้สวยนะตัวนี้ครับตาย้อนแสง ตัวนี้ลูกของตัวไหนครับตานี่
ลูก ลูกตัวแดงที่เนี่ย
อ๋อผู้ชมครับ ไอตัวนี้นะผู้ชมครับลูกของวัวตัวแดงเมื่อกี้นะผู้ชมครับ ตัวนี้กี่ปีแล้วครับตานี่
เขากั้นไปนั่นแหละไอ้นี่มันเป็นน้องเออสามวัน
แสดงว่าสองปีกว่าจะสามปีนะตาเนาะโอ้สวยนะผู้ชมครับเป็นวัวบรามันเอ้ยไม่ใช่วัวชาเล่นะผู้ชมครับลูกผสม
ครับครับ ลูกผสม
อืม พ่อพันธุ์ไหนครับตาตอนนี้นี่
พอเดียวกันนั่นแหละ
พ่อเดียวกันผสมพ่อเดียวกันเลยเหรออืมแต่ตอนนี้มันออกสีด่างๆนะตาเนาะ
ครับครับ ครับ
เพราะแม่มันเป็น
มีอยู่ตัวหนึ่งอยู่ในคอก มารวมกันไม่ได้มันชนกัน
อ๋อแสดงว่าวัวของคุณตาเนี่ย เป็นวัวไซส์ใหญ่นะตาเนาะเป็นเป็นวัวเฟรมใหญ่นะผู้ชมครับดูสิครับว่าไอ้นี่ลูกของตัวแดงนะตาเนาะ
ครับครับ
ไอ้นั่นลูกของแม่ชาเล่ตัวขาวเนาะอืมใหญ่จริงครับผู้ชมครับดูแข้งดูขามันนะ
ครับ
โอ้ เคยมีคนมาขอซื้อไหมครับตัวนี้ตา
โอ้ ว่าไม่ขายแล้วอันนี้ไม่ขายง่ายหรอก
ไม่ขายง่ายเนาะ
ครับ
จะเก็บไว้ทำพันธุ์ใช่ไหม
ครับ
อืมโอเคครับผู้ชมครับ
ก็
ข้อดีของวัวตัวนี้มีอะไรบ้างครับตา
ไหน
ข้อดีของมันครับ
ก็ มันก็ อย่างนี้แหละ
มันเชื่องไหม
เชื่องครับไม่เป็นไร
คุณตาจับได้ไหม
ได้
โว้ผู้ชมครับโว้เยี่ยมจริงๆเลยโอ้ใหญ่นะตาเนาะอืมตาอีกครั้งหนึ่งครับตาอีกครั้งหนึ่งครับจับให้ดูหน่อยครับ โอเคครับผู้ชมครับนี่คุณตาก็จับวัวให้ดูนะครับมันไม่ตื่นนะตาเนาะอ๋อเยี่ยมเลยผู้ชมครับ ด้านขวามือผมนี่เป็นอะไรครับตานี่
นี่คือลูกแดง
อ๋อนี่ลูกไอแดงเลยเหรอ
ครับ
ผู้ชมครับ
ลูกแดง เขาเอาไปที่บ้านแกโกนตัวหนึ่ง
วัวสีแดงนี่ให้ลูกสวยจริงนะตาเนาะโอ้ลูกมันมีแต่ตัวใหญ่ๆเลยเนาะ
ครับ ครับครับ
ตัวนี้ผู้ชมครับตัวนี้เป็นลูกของแม่แดงนะผู้ชมครับเป็นแม่คอกนะผู้ชมครับ ตัวนี้ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับตานี่
มี ให้สองตัว
สองตัวแล้วใช่ไหมครับ
ครับตัวผู้ทั้งสอง
อืม ตัวผู้ทั้งสองเลยเหรอ โอ้
ยังไม่มีตัวเมีย
ยังไม่ได้ตัวเมียเลยใช่ไหมอืมโอเค
ครับ ลูกมันอยู่ในคอกนู่นนะถ้าปล่อยมามันชนกัน
อะไรนะครับตา
ครับ
ลูกมันอยู่ในคอกใช่ไหม
ครับครับ
ตาปล่อยมามันจะชนกันอืม
ครับก็มันมัน คือว่ามันเลียเลียเลียกันอ่ะนะมันนั่นแหละ
อ๋อ โอเคครับผู้ชมครับนี่ก็เป็น
ที่ที่สามตัวนั่น
ครับผมนี่ก็เป็นบรรยากาศคอกวัวบ้านๆนะตาเนาะ
ครับ
โอเคครับผู้ชมครับนี่คือแม่ของวัวชาเล่นะ
ชาเล่ชาเล่สีขาวเมื่อกี้
อ๋อ เมื่อกี้ใช่ไหมครับตาโอ้สวยนะตาเนาะแม่มันกี่ปีแล้วครับตานี่
ครับครับครับ แม่มัน อะไรวะห้าปีไหม
ห้าปีแต่ว่าแม่มันก็ยังติดวัวไทยบ้านเนาะ
ครับ ครับ
เป็นลูกผสมเนาะตาเนาะ
เอาสอง
ลูกผสมชาเล่นะผู้ชมครับ
ครับ
คุณตา เลี้ยงวัวก็ปล่อยอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ตอนเย็นก็ก็เอาเข้าคอกใช่ไหม
ตอนเย็นก็เอาคอกลางวันก็มาให้ไอ้ตอนเช้าก็มาให้กินเสร็จแล้วก็มัด เอาไว้อยู่ในร่ม
ตอนเช้าคือมาปล่อยแล้วก็มัดไว้ในร่มอ๋อตอนเย็นก็ไล่เข้าคอก
มามาปล่อยครับ ตอนเย็นก็ไอ้ไล่เขาคอกให้มันกินไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละ
อ๋อเราก็ดูไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
คอกวัวคุณตาอยู่ไหนครับ
บ้านไหนตรงนั้นนะ
อ๋ออยู่บ้านทางนู้นนะผู้ชมครับอันนี้คือวัวเริ่มต้นใช่ไหมตาเป็นวัวบรามันเนาะตาเนาะ
ครับครับ
คุณตามีวิธีการเลือกแม่พันธุ์ไหมครับ
มันก็ ไม่ไม่ใช่เลือกหรอกมันเกิดอะไรมาก็เอาไว้เลยอย่างนี้นะ
อ๋อคือถ้าได้ตัวไหนมาก็เก็บไว้เลย
ครับครับครับ
อ๋อโอเคครับผู้ชมครับ
ครับ
คุณตาเขาบอกว่าถ้าได้ตัวไหนมาคุณตาก็
ครับ
เลี้ยงเลย
เลี้ยงครับ
แล้ว วัวแม่พันธุ์ที่คุณตาชอบชอบนี่ต้องมีลักษณะยังไงบ้างครับตา
โอ้ยนี่มันหาไม่ได้หรอกคือว่ามันคลอดมาแล้วก็ถ้าเป็นตัวเมียก็เอาไว้เลย
ฮะ อ๋อแต่ถ้าเป็นตัวผู้ขายอ๋อโอเครับทราบทางนั้นผู้ชมครับ
ครับ ครับ ครับ
นี่เป็นวัวแม่พันธุ์เนาะตาเนาะ
ครับครับ
ตัวนี้ให้ลูกมากี่ตัวแล้วครับตานี่
ครบตัว
หกตัวโอ้เยี่ยมเลยผู้ชมครับ
ครับ
เวลาวัวคุณตาไม่สบายเนี่ยคุณตามีวิธีการดูแลรักษาเบื้องต้นไหมครับ
ผมก็ให้หมอมาฉีด
ให้หมอมาฉีด
ครับ
อาการที่คุณตาดูได้เองอ่ะมีโรคอะไรบ้างครับ
ไม่มีอะไรมีแต่ฝ่ายที่เป็นนี่แหละเป็นอะไรวันวันอะไรนะโควิดอะไรนี่
Lumpy skin lumpy skin ไม่ใช่โควิดนะโควิดคน <laughs> lumpy skin นะผู้ชมครับอ๋อวัวที่คอกเป็นไหมตา
ก็ ไอไอโคไอโคก็เป็นโควิดอ่ะไอคนก็เป็นโควิดเหรอ
วัวก็เป็น lumpy skin เนาะแล้วที่คอกตาเป็นไหมครับ
เป็นนี่แหละหายแล้วหายหาย
เป็นกี่ หายหมดแล้วใช่ไหมครับอืมโอเคครับผู้ชมครับตัวนี้ถือว่าสวยหน้าตาเนาะเคยมีคนมาขอซื้อไหมครับตัวนี้
ครับครับครับเรียบร้อย ครับครับ เขาขออยู่
ตอนนั้นราคาเท่าไหร่ครับที่ขอซื้อนี่
ผม เพราะว่าไอ้พอซื้อผมว่าโอ้ผมไม่ขายหรอก
อ่าตอนนั้นเขาขอซื้อเท่าไหร่ครับตอนนั้น
หกหมื่น
หกหมื่น
ครับ
ถ้าผมซื้อเจ็ดหมื่นตาขายไหม
โอ้ไม่ขาย
ไม่ขาย <laughs> โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้หกหมื่นไม่ขายผมขอเจ็ดหมื่นก็ยังไม่ขายเนาะ
ครับ ครับ
แสดงว่าเก็บไว้ทำแม่ป๊อกเนาะผู้ชมครับวัวแดงตัวนี้นะผู้ชมครับให้ลูกสวยงามมากๆเลยนะผู้ชมครับ ลูกของมันก็ตัวเหลืองนี้ก็ใช่ใช่ไหมตา
ครับครับครับ
โอ้ทำไมมันสวยอย่างไรตา ตารู้ตัวไหมว่ามีวัวสวยนี่ <laughs> คุณตายิ้มนะผู้ชมครับ อันนี้ลูกของมันเลยใช่ไหมครับโอ้ผู้ชมครับ
ครับ ก็ไอ้น้องอันนี้ก็หน่อยตัวขาวตัวเล็กครับ
ตัวเล็กเหรอ อ๋อ
น้องตัวนี้
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับ
อันนี้ตัวเมีย
โอ้
ก็
เป็นเป็นแม่พันธุ์ได้เลยนะตาเนาะ
เป็นน้องไอ้ไอ้ตัวใหญ่นั่นแหละ
อ๋อครับผม
ครับ
โอ้ผู้ชมครับ แม่แดงนี้ไม่ธรรมดาเนาะตาเนาะให้ลูกสวยจริงๆนะผู้ชมครับไอตัวเล็กๆนั้นทำไมมัน
ไปเรียกกัน ครับ ครับ นี่น่ะตัวเล็กนะลูกมันนี่สีขาว
ไอกล้ามเยอะๆนั่นเหรอ
นี่ติดนี่ตัวนี้
อ๋อไอ้ขาวๆนี่เหรอ
ครับ
อันนี้ลูกล่าสุดใช่ไหม
ครับ
โอ้สีขาวแป๊ดเลยนะตา
ครับ
โอ้ผู้ชมครับไอ้สีขาวตัวนี้นะผู้ชมครับก็คือลูกของแม่แดงตัวนี้นะตาเนาะ
ครับครับครับ
ผู้ชมครับ แม่ขาวตัวนี้นะผู้ชมครับที่ให้ลูกเป็นตัวผู้ราคาหกหมื่นที่ตาจะขายเนาะ
ครับ ฮะ
นะผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับให้ลูกเป็นลูก
เล็ก มันมันห่วงลูกมัน
หกหมื่นนะผู้ชมครับแล้วไอ้ตัวเล็กนั้นก็คือลูกของเขาใช่ไหมตา
ครับ
โอ้ลูกมัน มันกล้ามเนื้อดีเนาะ
ครับ
เนี่ยตัวเล็กนั้นนะผู้ชมครับ
นั่นแหละตัวเล็ก
กล้ามเนื้อดีเหมือน
ตัวตัวขาว
เหมือนพี่มันเนาะ
ครับ
โอ้เนี่ยผู้ชมครับนี่คือลูกตัวที่ให้ ลูกที่กล้ามเนื้อได้ดีเนาะตาเนาะ มีตัวนี้ใช่ไหมครับตาหนึ่งตัว แล้วตัวเล็กนั้นหนึ่งตัวเนาะตาเนาะ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้หนึ่งตัวใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียครับตา
ตัวนี้ครับ
โอเคครับผู้ชมครับตัวนี้ตัวเมียนะผู้ชม สวยนะผู้ชมครับตัวนี้ลูกของวัว ตัวที่มันห่วงลูกนะผู้ชมครับตัวขาวๆนะ ตัวนี้กี่เดือนกี่ปีแล้วครับตา ปีกว่าใช่ไหมครับตัวตัวนี้ผสมยังครับ ผสมแล้วเยี่ยมเลยผู้ชมครับดูแข้งดูขานะผู้ชมครับสวยจริงๆนะครับลูกของ <laughs> แม่คอกตัวเมื่อกี้นะผู้ชมครับเป็นวัวบ้านๆเรานะครับแต่ลูกออกมาสวยจริงๆนะผู้ชมครับนี่ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากให้คุณตาทิ้งท้ายถึงคนที่อยากจะเลี้ยงวัวเหมือนกับตาต้องทำยังไงบ้างถึงจะมีความสุขแบบนี้ครับ
เออถ้า มีความสุขอย่างนี้นะ ถ้ามีวัวก็ เลี้ยงเหมือนผมนี่แหละ
ครับผม
ครับ ตอนเช้าประมาณสองโมงสองโมงกว่าก็ปล่อยมาให้กินธรรมชาติ
ครับผม
แล้วก็ เมื่อ ประมาณสามโมงสี่โมงนี้ก็ มัดเอาไว้ในร่ม
ครับผม
ครับแต่ตอนเย็นก็ประมาณสี่โมง
ครับผม
แล้วก็มาปล่อยให้มันกินแล้วก็กลับบ้าน
อืมแค่นี้ใช่ไหมครับตา
ครับ ครับ
โอเคครับผู้ชมครับสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณตามากเลยนะครับเจอกันคอกหน้าครับสวัสดีครับ
อย่างนี้เลย ครับ